สวัสดีค่ะ วันนี้มาประชุมที่ตึกสามย่านมิตรทาวน์นะคะ มานั่งรอประชุม ตอน 8:30 นะคะ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคมนั่งอยู่ที่ Starbucks ค่ะนั่งรอ ก็วันนี้อยากมาทักทายพูดคุยด้วยนะคะ ก็สบายๆเช่นเดียวกันเลย แต่คิดว่าบางคนอาจจะไม่สบายนะคะ เพราะว่าตอนเช้าอาจจะกำลังเดินทางไปทำงานกันนะคะ บางคนอาจจะนั่ง รถ BTS นะคะ หรือว่านั่งรถเมล์ประจำทางนะคะ หรือบางคนขับรถยนต์ของตัวเองนะคะ วันนี้ดิฉันก็นั่งรถ BTS นะคะ ให้คุณสามีมาส่งที่ตรง รถ BTS Bearing นะคะ ก็นั่งรถมาวันนี้ก็มีประสบการณ์แปลกใหม่นะคะ ก็จากที่ไม่ได้นั่งรถ BTS มาพอสมควรทีเดียว เพราะว่าก็ไปทำงานที่จังหวัดระยองนะคะ วันนี้ก็ได้กลับมานั่ง BTS ก็มีประสบการณ์ใหม่ค่ะ วันนี้ก็ต้องนั่งรถต่อจาก BTS นะคะ เพื่อจะมาตรงตึกสามย่านมิตรทาวน์ซึ่งก็จะเป็นต้องใช้รถ ใต้ดินของ MRT ใช่ไหมคะ แต่ว่าลอง search ใน Google ดูนะคะ ก็เห็นว่าจะมีรถ BTS เนี่ยเราลงที่สถานีสยามได้นะแล้วก็สามารถนั่งรถ Shuttle Van นะคะที่ เป็นหมายเลข 4 นะคะ ที่จะมาสามย่านมิตรทาวน์ได้เลย ก็ฟรีเลยนะคะ ก็สะดวกสบายมาก ก็ดีใจที่เราก็ได้มามีประสบการณ์ใหม่ๆ ก็อยากมาแชร์ให้กับ ทุกท่านนะคะ เผื่อว่าใครนะคะ จะมาตึกตรงสามย่านมิตรทาวน์มาเที่ยวนะคะ มาเดินเล่นกินข้าว ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่านั่งรถ BTS ต้องลงมาลงตรงสยาม แล้วก็เป็นทางออกนะคะ ทางออก 2 เพื่อจะเดินมาตรงเซ็นเตอร์พอยต์นะคะ ก็จะมีที่นั่งรอ สามารถนั่งรอรถนะคะ ที่เป็น shuttle van หมายเลข 4 นะคะ ก็จะมีทางที่จะเข้าไปทางมหาลัยจุฬาลงกรณ์ก็จะผ่านตึกครุศาสตร์ผ่านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดีมากๆเลยวันนี้ก็อากาศก็ไม่ได้ร้อนแล้วก็ไม่ได้มีอากาศเหมือนฝนตกอะไรนะคะ ก็เป็นอากาศสบายๆวันนี้ก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดูแลนะคะ ที่ได้มีโอกาสนะคะ นั่งรถ BTS นะคะ แล้วก็ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆในการนั่งรถ Shuttle Van นะคะ ที่จะมาที่สามย่านมิตรทาวน์วันนี้ก็ มาอบรมของ ทางธนาคารส่งมาค่ะ 2 วันก็จะเป็นแบบนี้วันที่ 14 15 ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังให้ทุกคนมีกำลังในการทำงาน มีสติปัญญานะคะ ที่มาจากพระเจ้า แล้วก็ขอพระเจ้าทรงดูแลในการเดินทางให้ทุกคนปลอดภัยด้วย ขอบคุณพระเจ้านะคะ สวัสดีค่ะ